Rodrygo โผล่แทนดิอาซลิเวอร์พูลยังไม่หยุดเสริมทัพ หวัดดีครับ พี่น้องแฟนหงส์ทุกคน กลับมาเจอกันอีกครั้งกับหงส์แดงอัปเดต พอดแคสต์ที่จะสรุปทุกความเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาให้แบบครบจบฟังง่าย วันนี้นะครับ ข่าวมาโคตรแรง เพราะอะไร มีดราม่าต่อเนื่องจากเรื่องเศร้าที่ Anfield ข่าวหลุดบอกว่า Rodrygo อาจมาแทน Luis Díaz จริง ๆ ดีล Ekitike เริ่มเข้าโหมดจริงจัง Romano ทวีต Here we go ใครจะย้ายอีก แล้วเกมอุ่นเครื่องกับ Preston อาทิตย์นี้เราจะเห็นอะไร เอาละครับ ลับหูไว้ให้ดี เพราะทุกคำที่ผมจะเล่าต่อไป มันคือหัวใจแฟนหงส์ที่ต้องรู้ ข่าวเศร้าที่ยังสะเทือนใจ เปิดเรื่องแบบเศร้าๆกันก่อนนะครับ หลายคนคงรู้แล้วว่าดิโอโกโจตากับน้องชายเขาออนเดรซิลวาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่สเปน ซึ่งบอกเลยว่าสโมสรลิเวอร์พูลเขาออกแถลงการไว้อาลัยอย่างเป็นทางการนะครับ ข่าวจากเว็บ liverpool f c dot com ทั้งทีมงานทั้งนักเตะอย่างโคดี้กักโป อาร์เน่สลัตแอนดี้โรเบิร์ตสัน แล้วก็ ซี อี โอ อย่างบิลลี่โฮแกนไปวางดอกไม้ที่อนุสรณ์หน้าสนาม Anfield เลยครับ บิลลี่โฮแกนยังพูดกับสื่อว่าโชต้าไม่ใช่แค่นักเตะเก่งนะ แต่เขาเป็นคนดีคนหนึ่งจริง ๆ ฟังแล้วน้ำตาจะไหลครับทุกคน นี่แหละสิ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลไม่ใช่แค่สโมสร แต่มันคือครอบครัว แล้วเราแฟนบอลก็คือครอบครัวเดียวกันกับเขา Rodrygo มาแทน Luis Díaz จริงดิ เอามาต่อกันที่ข่าวสะเทือนวงการอีกช็อต เว็บ This is Anfield เขารายงานว่า ถ้าเกิด Luis Díaz โดนบาเยิร์นหรือบาซ่าซื้อไปจริงๆ ลิเวอร์พูลก็มีแผนจะดึง Rodrygo จากเรอัลมาดริดเข้ามาแทนเลยครับ ที่มา this is anfield dot com คือ Rodrygo เนี่ยก็ไม่ใช่ไก่กาเลยนะ ยิงคม วิ่งเร็ว เล่นได้ทั้งริมเส้นและกลาง บอกเลยว่าถ้ามาจริงสนั่น Anfield แน่นอน ข่าววงในบอกว่าเรอัลมาดริดพร้อมจะขายถ้าได้ราคาดี และถ้าดีอาร์สย้ายล่ะก็ดีลนี้มีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากเลยนะครับ ฮิวโกเอคิทิเก้มาแน่ พูดถึงแนวรุกอีกคนครับฮิวโกเอคิทิเก้จากแฟรงก์เฟิร์ตกำลังเป็นเป้าหมายหลักของหงส์แดงเลยตอนนี้ หลายเว็บรายงานตรงกันครับ ทั้ง Liverpool Echo Sky Germany แล้วก็ Football Insider ว่าลิเวอร์พูลเดินหน้าเจรจาแล้ว และที่สำคัญคือเชลซีที่เคยอยากได้เด็กคนนี้ดันถอยไปแล้วด้วย เท่ากับตอนนี้หงส์เรานี่แหละมีโอกาสจบดีลมากที่สุด เอาจริง ๆ นะ เด็กคนนี้ฟอร์มดีมาก จบสกอร์คม อายุแค่ ยี่สิบสอง เข้าแผนอาร์เน่สล็อตเป๊ะ Here we go ใครจะย้ายออกอีก ข่าวนี้ของจริง พ่อทุกข่าววงในฟาบริซิโอโรมาโนทวีต Here we go อีกแล้วครับ แต่ยังไม่บอกว่าคือใครแน่ ๆ หลายคนเดาเป็นไปว่าอาจเป็นบ๊อบบี้คลาร์กหรือแคลวินแรมเซ่ที่อาจย้ายแบบยืมหรือถาวร แต่ที่ย้ายไปแล้วแน่ ๆ คือจาเรลควานซ่าครับ ย้ายไปบาเยอร์เลเวอร์คูเซนเป็นที่เรียบร้อย ข่าวจาก Empire of the Kop ถามว่าเสียดายไหม ก็มีบ้าง แต่ถ้ามองอีกมุม เขาอาจไปพัฒนาฝีเท้าแล้วกลับมาเทพก็ได้นะครับ นัดอุ่นเครื่องกับเพรสตันมาแล้วจ้า อีกไม่กี่วันครับ วันอาทิตย์นี้ลิเวอร์พูลจะลงเตะนัดอุ่นเครื่องกับเพรสตันนอร์ทเอนถ่ายสดทาง แอล เอฟ ซี ที วี และ All Red Video ตั้งแต่บ่ายสองครึ่งตามเวลาบ้านเราเลย ตรงนี้ผมว่าเป็นช่วงที่เราจะได้เห็นนักเตะใหม่ๆโชว์ฟอร์ม เด็กปั้นจากอะคาเดมี่ และที่สำคัญอาร์เน่สล็อตจะเปิดแผนหรือยัง ใครอยากรู้ว่าทีมชุดใหม่จะเล่นเป็นยังไง ต้องดูเลยครับ สรุปสั้นๆก่อนจบ ขอสรุป อี พี นี้ให้ฟังกันแบบรวบรัดเลยนะครับ ข่าวเศร้า โจต้ายังอยู่ในใจ สโมสรยังไว้อาลัยต่อเนื่อง Rodrygo โผล่เป็นตัวแทนดีอาร์สถ้าโดนบาเยิร์นหรือบาซ่าซื้อจริง Ekitike คือเป้าหมายใหม่ ดีลนี้มีลุ้น Here we go อีกแล้ว ใครจะย้ายต้องลุ้น นัดอุ่นเครื่องกับเพรสตันจะได้เห็นสล็อตเวอร์ชั่นจริงจัง และนี่ก็คือหงแดงอัปเดต อี พี ล่าสุดนะครับ ใครฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากขอบคุณมาก ๆ เลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนหงของคุณด้วยนะครับ ถ้าดีอาร์สย้ายไป Rodrygo มา คุณโอเคไหม แล้ว Ekitike นี่เหมาะกับหงจริงไหม คอมเมนต์มาได้เลยครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน เจอกันใหม่ อี พี หน้า รับรองว่ามีเรื่องเด็ดแน่นอน You never walk alone เราจะไม่เดินคนเดียวครับพี่น้อง